ไอ้นั่นใช่ไหมไอ้นั่นนะไอ้นั่นใช่ไหมได้มานี่ใครอีกใครจะเอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนด้วยเลยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ MC NekoGunCraft นะครับผมก็เติมคำว่า craft ให้เนาะก็เซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์แนวยิงปืนนะผมนะฮะแล้วก็จุดเด่นของเซิร์ฟเวอร์นี้นี่ก็คือเป็นปืนแบบ 3D ฮะเป็น Minecraft เวอร์ชัน 1.7 ถึง 1.8 นั่นเองนะครับผมก็เป็นเซิร์ฟเวอร์แนวแบบว่ายิงการหาเงินอะไรงี้แล้วก็นำมาซื้อปืนได้ครับผมนะแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์นี้นี่จะตายของไม่ตกนะครับโอเครับของฟรีฟืบรับมาแล้วฮะมีปืน sniper เอ้ยไม่ใช่ปืนกลฮะ อย่างนี้ปืนกลนะผมแล้วก็มีปืนพกให้ด้วยนะฮะเป็น K5 K5 ใน PB นั่นเองเนาะ ยิงปุ้ง ปุ้งปุ้งปุ้งก็ยิงได้สบายๆเลยฮะ กล่องนี้ก็จะแจกพวกกระสุนปืนหรืออะไรแบบเนี้ยพวกอาหารกระสุนปืนเอยอะไรเอยเนี่ย Ender Chest ไม่มีอะไรครับผมแต่ว่าดูตังค์ผมฮะ โคตรรายเยอะโอ้โหดูแจกของกันดิ ชุด Iron Man โอ้โหสุดยอดนะครับ แจกกันนั่นเลยนะครับเดี๋ยว เหมือนเจอชุดอะไรวิศวะ ไม่ใช่ นอซิลโอเคครับผมนะฮะแลก bug อะไรวะ bug scope อะ หมัวหาของทู bug ให้แจ้งแอดมินนะครับผมโอเคก็ถ้าเกิดมัน bug ก็แจ้งแอดมินกันได้ฮะกินแอปเปิลเขียวก่อนโอเคอันนี้คือว้าไป quest ยศนะฮะเซิร์ฟเวอร์นี้ก็มีระบบยศด้วยครับผมเนี่ยมียศขีดยศ2ขีดยศเพชรยศอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเคแล้วเนี้ย ร้าน snipe กับปืนกลฮะโอ้อย่างนี้นี่เองนะครับโอเคเข้ามาดูปืนกลฮะ เท่าไหร่อ่ะ100,000เหรอ อุ้ยแพงแพงแพง อันนี้โอ้โห220,000นี่แพงกว่านั้นอีกอะนะครับอันเนี้ย209,000เป็นปืน P90 นะครับ อันนี้เป็นคิสอุ้ย damage 4 damage 20ครับผมแล้วปืนเนี้ย รอการอัปเดตเป็น UMP นะฮะส่วนอันนี้ก็ เป็น MP5 นะครับหรือ MP5 นั่นแหละ อุ้ย M16 หรือว่า M4A1 วันนี้ รูปทรงนี่มันจะเป็น M4A1 นะครับติดระเบิดแล้วก็นี่เป็นปืน ARC A3 เอ้ย ARC A1 หรือ ARC A2 วะจำไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นปืนที่แบบว่ากากๆหน่อย A คง AK อะไรเงี้ยผมแต่ผมจะซื้อปืนที่โหดที่สุดใน patch นี้ นี่จัดเลยเว้ยเยี่ยม เอามายิงโชว์มันดีดนะไม่ดีดอะแต่ว่ามันแบบว่า เวลาเรายิงแล้วมันกระเด้งโอ้โหดูแต่งตัวดิโคตรโหด ยังโหดอะยังโหด ยังโหดยิงโชว์ยิงโชว์ได้ไหมโอเคนะครับเราจะขึ้นไปดูด้านบนนะครับมีอะไรขายบ้าง ด้านบนก็จะขายพวกปืน sniper ครับโอ้โห เดี๋ยว1 ล้านเลยเหรอโคตรแพงนะฮะแต่ว่าคือเซิร์ฟเวอร์นี้ที่ราคาแพงก็เพราะว่าปืนมันตายไม่ตกครับผมเนี่ย Barrett เว้ยอาจจะซื้อ Barrett นะฮะ part นี้เรามีเงินก็มาช้อปปิ้งให้หมดเลยครับนะเพราะว่าเรารวยมากนะฮะโอเคจัด Barrett เลยกระบอกหนึ่งป้าบเยี่ยม โอ้ยสุดยอด เราไม่มีกระสุนฮะคุณผู้ชมเอาไงดีวะเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปร้านกระสุนปืนก็ได้นะครับคิดว่า เอ้ยหรือว่ามันขายด้านหลังวะไม่มีโอเคเราไป spawn ต่อครับ ถือปืน Barrett ให้คนรู้ดีกว่าว่าเราเนี่ยมีปืน Barrett ด้วยนะครับรู้แบบว่าให้รู้ว่าเราหล่อเรารวยนะครับผมโอเคแล้วก็มีปืน Barrett ใช้ด้วยนะครับ YouTube อ้าวทำไมคลิกไม่ได้ Facebook ทำไมคลิกไม่ได้เบอร์อ่ะช่างมันเถอะนะโอเคก็เดี๋ยวอาจจะใส่ลิงก์ไปนะครับผมรู้ว่าใส่ไปแล้วมันไม่ขึ้นก็ไม่รู้กิจกรรมคลิก มีกิจกรรมอีกอย่างวะ อ๋อตอนนี้เขาจัดกิจกรรมอยู่ผมนี่ฮะกำลังจะจัดกิจกรรมเลยนะครับโอเคแต่ว่าเรายังไม่ถ่ายเนาะกิจกรรมนี้นะครับ spawn กลับไปให้ผมไม่รีรอฮะเซิร์ฟเวอร์นี้ก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้ผมนะเปิดให้ยิงกันด้วยนะครับแล้วก็มาหาเงินกันในภายในเซิร์ฟเวอร์นี้ได้นะครับหรือว่าใครอยากจะเติมเงินนะครับอยากจะเทพทางลัดก็สามารถมาจัดกันได้เช่นกันนะครับ นี่พวกนี้ก็เป็นชุดเกราะที่แจกฟรี แลกเงินฮะ อ๋อนำเหล็กเอาไปขายได้100นะครับ ขายเพชรเพชรได้อะไรวะได้ 1,000G 200G นี่ก็ได้ 100G นะครับ แลกเงินเซิร์ฟเก่าครับผมนะก็คือจริงๆเซิร์ฟเก่านี่ไม่ได้ปิดหรืออะไรนะคือมันมี2เซิร์ฟเวอร์ครับผมแต่ว่านี่คืออัปเกรดโคโลขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะฮะ โอเคผมก็เดี๋ยว part นี้เราจะมาถ่ายกิจกรรมกันด้วยเลยนะครับผมแต่ว่าเราต้องรีวิวเซิร์ฟเวอร์ก่อนเว้ยเซิร์ฟเวอร์นี้ผมว่าน่าเล่นนะดูดินะครับแต่งชุดทหารมีปงมีปืนมีปีกด้วยนะครับสุดยอดเนี่ยอันนี้คือป้ายเลยวะ ข้อชี้แจงการเติมยศจะไม่อะไรวะ จะไม่ปั๊มเหรอการคูณ2ใดๆทั้งสิ้นคืออะไร จะไม่นับอ๋อคูณ2ใดๆทั้งสิ้นนะตอนนี้เขากำลังเอานี่แปะไว้เนียนๆนะครับโอเคบินได้อ๋อนี่คือระบบยศเนี่ยนะครับยศในเซิร์ฟเวอร์นี้สามารถทำอะไรได้บ้างครับผมเนี่ย ยศ VIP ถาวรด้วย150เอง300แล้วก็800ทูนี่จะเป็นเทพทูเลยครับผมนะฮะบินได้ด้วยนะครับโหมด God TP ได้ ขอดึงตัวได้ผมแล้วก็ได้คำสั่งพรีเมียมนะครับแล้วก็พวกนี้ทั้งหมดเลยนะฮะสุดยอด คุ้มอ่ะนะครับ500ไอ้800ดินะครับ300ทูก็คุ้มแล้วนะฮะอันนี้จริงๆนะครับส่วนตัวผมนี่เป็น VIP อยู่ฮะ นี่ซีดอนนี่คือเป็น member ใช่ไหมแล้วมายืนอ๋อใช่แล้วล่ะมันมาโกงตูดเนี่ย NPC เขาไม่โกงตูดตรงนี้นะครับ ปีกมันใหญ่อลังการอะไรขนาดนี้อยู่เนี่ย ขอถ่ายรูปมาดิ นี่มันเซิร์ฟเวอร์ MMORPG หรือว่าเซิร์ฟเวอร์แนว FPS กันแน่วะเนี่ยนะครับ โอเค อันนี้ก็ ร้านสไนปืนกลซื้อกระสุนปืนและลูกซองนะฮะ ของเทพทูวาไปซื้อของเทพทูวาไปก็ซื้อสักหน่อยเถอะนะครับก็ของจิปาถะทั่วๆไปครับผมนะครับกิจกรรมต่างๆของเซิร์ฟเวอร์เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่ร้านลูกซองฮะนี่นะครับไปซื้อกระสุนปืนด้วยนะโอเคนี่กระสุนปืนเลยวะ ก็ยานั่นแหละ ยา ซื้อหน่อยดิ อ๋อยาเราอันนี้คุณผู้ชมคลิกขวาเพื่อใช้นะครับผมอ๋อ อันนี้กระสุนปืนนี่ก็เป็นยาประมาณนี้ เราไม่มีกระสุน sniper ครับ กล่องยา1กล่อง300ต้องซื้อมาเยอะๆเลยครับผมโอเคฮะปั๊มเลยปั๊มยานะฮะ สัก20อันโอเค20อันนี้ก็พอได้อยู่ครับส่วนกระสุนปืน Barrett ต้องหาก่อนฮะ Barrett กระสุน Barrett อยู่ไหนวะ เดาว่าเป็นอันนี้ป่ะ ลองดูครับลองดู ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ได้ ใช่เปล่าไม่ยังไม่เปิดขายหรืออะไรอะ อ่ะ ทำไมมันซื้อไม่ได้หรือเงินเราไม่มีแล้วเอ้ยต้องมีดิเฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะโอ้โหมีตั้ง19 ล้านโคตรเยอะ โคตรเยอะเบยนะฮะโอเคทำไมกระสุนปืนมันซื้อไม่ได้อะ อันนี้ซื้อได้ป่ะ ซื้อไม่ได้เหมือนกันฮะอันนี้คือทูมันนี่นะครับ เดี๋ยวต้องขอกระสุนปืนจากแอดมินแล้วล่ะนะฮะแป๊บหนึ่งครับผมอันนี้คืออะไรปะ อ๋อนี่คือจะเป็นพวกร้านปืนลูกซองแล้วครับ ราคาอยู่ที่ 800,000 บาทนะครับเบนเนอรี่เนี่ยโอ้ยน่าใช้น่าใช้ รออัปเดตเป็นสเปซนะครับ อันนี้ก็ อันนี้อะไรปะเนี่ยพูดไม่ถูกอะ XM อ๋อ 600,000 นะฮะเราจะซื้อปืนที่ราคาแรงสุดเว้ย870นะฮะอันนี้ก็ อ่ะ870ธรรมดากากๆโง่ๆนะครับผมจะซื้อปืนนี้ฮะเดี๋ยว ราคา 800,000 น่ะเอ้ยถูกละเบนเนอรี่มายิงฮะ อุ้ยอุ้ยยังโหดยังโหดโอเคนะครับปืนพกคู่ เยี่ยม โอ้โหสุดยอดสุดยอดปืนนี้จะไม่ใช้เลยครับผมนี่ฮะกากๆนะครับเราใช้ปืนนี้ฮะนี่เซตเทปทูสุดโหดนะครับผมคุณผู้ชมสุดยอดฮะโอเคแล้วกลับ spawn ก่อนนะผมจริงๆน่าจะเดินกลับ spawn ได้เนี่ย ใช่ไหมนี่ spawn ป่าวะ ใช่ป่ะ เอาไม่ใช่โอเคแต่ว่าเราเก็บของก่อนก็ได้นะครับเก็บปืนนี้ไปฮะเอาละไป spawn กันจริงๆดีกว่าครับผมจะไม่เดิน ให้ท่านผู้ชมดูว่าผมเนื่องจากผมเอา warp เอาแล้วกันมันง่ายดีนะครับก็สามารถมา warp กันได้นะครับเดี๋ยวไอ้นี่มันเมื่อกี้มันมายืนโกงตูดเลยวะเนี่ยดูมันส่ายหัวไปชาวล็อกเหรอฮะพ่อไปชาวล็อกเหรอโอเคนะครับผม โอ้ชุดไอรอนแมนเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะ ส่วนต่อไปนี้ก็จะไปร้าน กระสุนไปมาแล้วครับผมโอเคแล้วก็ของทูไปซื้อเลยอ๋อนี่ร้านนี้เหรอ อ๋ออย่างนี้นี่เองนะฮะแหมมาแล้วก็ต้องซื้อซะหน่อยเฮ้ยดาบ Star Wars damage เท่าไหร่โอ้โห100ซื้อเลยไม่คิดมากครับ damage 100นี่ผมซื้อเลยนะฮะสุดยอด อันเนี้ยฮะ วิเรื่อยเรื่อยเท่าไหร่ครับ เลยกี่บาทโอ้โหถูกมาก2ไอ้นี่เองเหรอ โอ้โคตรถูกนะครับ โอเคอันนี้นะครับอันนี้เป็นปืนอะไรฮะด่วน Barrett นะครับ damage ไม่บอกด้วยโอ้โหแพงอย่างนี้ต้องซื้อเลยฮะโอ้โหมันน่าสนใจมากๆครับผม20อันนี้น่าจะ1อันอันละ20ป่ะวะไออันละ10บาทป่ะอันนี้ damage 300นะครับผมนึก มันไม่น่าสนใจเท่าอันเนี้ยนะครับอันนี้น่าจะสนใจกว่านะครับ โอเคเนี้ยเป็นปืนกลผมจะไม่ค่อยซื้อปืนกลหรือพวกนี้เท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า ผมไม่ค่อยอยากได้พวกนี้ไงนี่พกคู่เฮ้ยพกคู่ทำไมถูกจังวะโคตรถูกอะนะฮะอันนี้เป็นปืนไฟครับผมเนี่ยใช่ป่ะ ไม่รู้ว่าผมซื้อมาก่อนให้ท่านผู้ชมดูนะฮะเป็นการรีวิวเว้ยนะ ประมาณนี้อันนี้ยิงให้ดูเลยครับ อ๋อเป็นปืน bomb โอ้โหยิงระเบิดด้วยโคตรบุ้ม เยี่ยมเป็นปืนระเบิดฮะ อันนี้ก็เป็น grenade launcher บาซูก้าครับผมเนี่ยถามว่าซื้อไหมซื้อครับผมฮะเอามาเล่นให้ผู้ชมดูได้นะครับผมโอเคปืนนี้ฮะปืนอะไรครับ เป็น jetpack ครับผมสามารถบินได้นะฮะสุดยอดเอามาด้วยครับผมราคาถูกมาก โอ้โหเติมกันในเซิร์ฟเวอร์นี้นี่คุ้มเลยเนี่ยแม่ของนี่แน่นๆเลยฮะ อันนี้พกคู่ minigun นี่ก็เป็นกลธรรมดาธรรมดานอนนี้นะครับโอเคลองใช้เลื่อยดูดีกว่าครับผม อันนี้ใช้ก็คือวิธีใช้ก็กดคลิกขวา จะสามารถบินได้อย่างนี้ฮะสุดยอดแต่ว่าอย่าบินนานอาจจะตกเอ้ยไม่ใช่ดิอาจจะหลุดกันได้นะครับผมโอเค ดาบ Star Wars มาถือไว้อันนี้ damage ตั้ง100นะครับสุดยอดนะฮะส่วนอันนี้เป็นปืนคริสแต่ผมยังไม่เอาฮะคิดไหม เอาไปไว้ที่อื่นเลยฮะเอาปืนนี่มาแทนนี่ ปืนโคตระบอมนะฮะแล้วก็เบนเนอรี่พกคู่ด้วยครับ เฮ้ยเอาพกคู่ไว้ตรงนี้ดีกว่านี่ Barrett ไม่เอาละไม่ใช้แม่งแล้วนี้นะครับโอเคเอานี่มาฮะนี่บาซูก้า เอา chainsaw ไว้นี่อุ๊ย damage 500เหรอไอ้บ้า อะไรจะแรงขนาดนั้นนะครับ แล้วก็นี่ครับนี่สามารถเล็งได้ อย่างนี้ครับโอ้มีเลื่อย ไปเลื่อยใช้ไงวะเนี่ย อ๋อใช้คลิกขวาเอานะครับโอเคครับผมนะเดี๋ยวเราก็จะไปที่ต่อไปเลยครับอ๋อ spawn อยู่ตรงนี้นี่เองอ๋อคือเราเดินไปปุ๊บเลี้ยวขวานี่จะเจอร้าน cash เลยฮะ โอ้ มันก็ไม่ได้ไกลเลยขนาดนั้นเนาะ ร้านของจิปาถะมีอะไรขายบ้างเนี่ยเดาว่าต้องเป็นพวกยาป่ะใช่ไหม อ๋อเป็นปืนพกนะฮะคุณผู้ชม ซึ่งถามว่าปืนพกผมจำเป็นต้องใช้ไหมไม่นะ damage 12อันนี้เอาไปฆ่าใครได้บ้างเนี่ยฮะโคตรกากอะนะครับผมแล้วปืนเนี้ยนี่ damage 20นะครับผมแรงกว่าไอ้พวกนี้นิดนึงนะฮะ เฮ้ยมีขวานด้วยเหรอ เดี๋ยวเราคลิกไม่ได้ครับ เอาใช้พวกที่มันไม่ใช่ item ฮะ ขวานลาวาเพชรเอาไปขายได้ 1,000 ก็คือใช้เงินในเกมซื้อได้นะฮะสำหรับอาวุธในนี้นะครับโอเคแล้วก็กลับไป spawn ต่อเลยฮะ เดี๋ยว แต่ไม่ค่อยชินทางโอ้ย มีจันเซียวด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นดูว่าผมนะฮะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้นี่เล่นแล้วจะสนุกขนาดไหนนะครับโอเคไปเริ่มเล่นกันเลยฮะ สุ่ม warp นะครับแล้วก็นี้อะไรวะเดี๋ยวขอดูหน่อยนึง warp บอสอ๋อมีบอสให้ฆ่าด้วยเหรอบอสระดับยาก บอสรับดับยากด้วยนะข้อมูลบอสไม่แน่ชัดแนะนำอย่าไปคนเดียวนะฮะ ดูว่าตัวไหนเป็นบอสดูที่หลังชื่อจะมีค่าบอสอยู่โอเคทำไมเราไม่มีชุดเกราะบ้างอะอยากได้ชุดเกราะ อยากได้ชุดโอเคตอนแรกเราไม่เจอนี่เว้ยไม่เจอแบบว่าไอ้ที่มันเป็นชุดเกราะอันนี้เจอแล้วอ๋อนี่คือ90ทูนี้ทั้งหมดนี้เลยครับผมคุณผู้ชมโอ้โหโปรโมชั่นนี้ต้องแสะต้องเพิ่มไฟอย่างนี้ดิดูดีครับผมโอเคนี่คือ300ทูได้หมดนี่เลยฮะชุดเกราะอันนี้ได้ปืนพกด้วยเอ้ย อันนี้ก็บอกหนึ่งก็10 point ป่ะ น่าจะใช่10 cash อะผมเรียกว่า10 cash แล้วกันนะฮะ500ทู1,000ทูนี่ได้ดาบ Star Wars ด้วยโอ้โห ได้ปืนโคตราบอมด้วยเหรอโอ้โหคุ้มมากได้ iPhone ด้วย iPhone 7 C4 นะฮะอยากใช้มากเลยปืนนี้ ชุดเกราะอยู่ไหนวะ ในชุดเกราะเดี๋ยวหาชุดเกราะตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราต้องหาชุดเกราะก่อนคุณผู้ชม ชุดเกราะแอดมินบอกอยู่ขวามือนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าขวามืออยู่ตรงไหนครับผมนะฮะนี่เหรอขวามือนั่นมันซ้ายมือบ้า อันนี้ใส่ได้ครับ ใส่ได้ฮะเดี๋ยวเพลงเสียงอะไรเสียงอะไรเนี่ยเดี๋ยวไม่เอาสิลูกเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะจ๊ะไม่เอานะจ๊ะโอเคนะครับผมก็ อันนี้ไอ้กล่องใครทำหล่นวะ เอาไม่ใช่ โอเคนี่คือกล่องเก็บของนะโอ้ยจะเป็นเสียงมันบั๊กอะไรมันขึ้นอะไรเยอะแยะขนาดนี้เฮ้อ music ปิดไปแล้วนะแต่ว่ายังมีนั่นขึ้นอยู่ฮะโอเคเดี๋ยวเราก็ไปหาร้านขายชุดเกราะก่อนแป๊บนึงฮะ ซึ่งผมก็มองยังไม่เห็นเลยว่าไอ้ร้านขายชุดเกราะนี่มันอยู่ไหนนะครับแลกเงินเซิร์ฟเก่า เฮ้ยอยู่ไหนจ้า baby เฮ้ยง่วง อ๋อโอเคผมก็คือร้านขายปืนไอ้ร้านขายชุดเกราะก็จะอยู่ตรงนี้ครับผมแต่ว่า ตอนนี้ยังไม่เปิดขายใช่ป่ะ ทำไมมันยังไม่มีขึ้นเลยอ๋อยังไม่เปิดขายนะรู้สึกนะครับ แล้วเราไปซื้อกระสุนปืนเลยมาวันนี้ปืนเลยไม่รู้ทิ้งแม่งทิ้งไม่ได้ด้วยโอเคไม่เป็นไรครับผมเราไปเริ่มเล่นกันเลยก็ได้นะฮะโอเคจะไปวัยรุ่น โอเคเราไปดูบอสก็ได้ครับผม ไปไม่ได้อะโอเค warp มานี่ได้ฮะ เอาละในบอสจ้ะ โหนี่คือเมืองบอสนะครับผมไอ้ยคุ้นๆโอเคแล้วก็ไปตามล่าหาบอสก่อนนะผมซึ่งไม่รู้ว่าบอสเนี่ยเราต้องไปทางไหนนะฮะ เมืองนี้มันจะมีบอสป่ะวะ หรือว่าบอสมันจะเกิดแถวนี้เลยครับเดี๋ยวขอดูป้ายนี้ก่อนอะไรอะ จุดเกิดบอส ผีฟักทองคำแท่งเดี๋ยว ผีฟักทองคำแท่งเหรอ แล้วเมื่อไหร่มันจะเกิดตกใจเมื่อไหร่จะเกิดฮะตอนนี้บอสจะเกิดยังเนี่ย มันจะเกิดหรือยังต้องเกิดสักทีครับผมโอเคเดี๋ยวเราก็รอดูก่อนว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิดฮะหรือว่าต้องกดป้ายนี้ คลิกคุณได้ยึดเกาะนี้แล้วอ๋อยึดเกาะนี้แล้วอ่ะ บอสจะต้องเกิดมาเดี๋ยวนี้ต้องไม่เกิดข้าจะยิงด้วยปืนพกคู่นะฮะจะเกิดไหมเกิดบอเกิดบอเกิดบอโอเคไม่เกิดก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปนี่ดีกว่า บอสก็มาดูกันเองได้โอเคเราไปฟาร์มของฮะ ฟาร์มของมาไฟได้นะครับโอเคนะฮะก็เปิดกล่องครับ กล่องนี้ได้เลยปะ ผมว่าน่าจะเป็นการฟาร์มเงินซะมากกว่านะชิ้นส่วนอาวุธ อ๋อคือแบบว่าอ๋อคือจะได้ชิ้นส่วนอาวุธด้วยแล้วก็มีปืนด้วยนะฮะ ทองอ๋อนี่ไงทองอันนี้สามารถไปขายได้ 200G นะครับ อ๋ออย่างนี้นี่เอง จุดเกิดลาดบอสอุ้ยมันเกิดแล้วเหรออู้มันอ้าวนึกว่าใช่ เอาเบอร์อย่านะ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  อย่านะอย่านะ อย่านะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับอ๋อผมรู้คุณผู้ชมครับไอ้ที่มันขึ้น smoke weed every day แปลว่าอะไรเว้ยคือมันเป็นยาเพิ่มเลือดนะฮะอ๋ออย่างนี้เองเดี๋ยวดูนะเพิ่มเลือดจะเป็นวี มันจะขึ้นเป็นเพลงเว้ยนะครับเนื่องจากเราอาจจะติดลิขสิทธิ์ได้นะครับอ้าว ชุดเกราะเราตกไปด้วยเลยฮะคุณผู้ชมโอ้โห เสียดายครับเสียดายมากๆฮะ เมื่อกี้มีคนยิงเราเว้ยไอ้นี่เหรอนี่ยิงเหรอนี่ยิงเหรอฮะยิงใช่ไหมฮะยิงเหรอยิงเหรออย่ามานะอย่ามานะ ไอ้ตาเจ้าพระเจ้าขอลองเลือดหน่อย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 ลองเลือดหน่อย เออลองเลือดขอลองเลือดทีลองเลือดทีลองเลือดที ขอลองเลือดทีจ้า smoke weed อยู่ได้ smoke weed อยู่ได้ <laughs> วิ่งไปไหนขอ smoke weed หน่อย โอเคโอเคไปนู่นดีกว่าฮะ ไปเลย ไม่เรื่องนะครับ มาฟาร์มของเลย อ้าวตายเบยเอาแล้วฮะตอนนี้เอ้า ผมก็สุ่มว้าปุ๊บมาเกิดเมืองนี้เลยอ่ะเมืองที่มัน บาเลตได้เปิดศึกใช่ไหมจัดไป มาอยู่ไหนวะที่มันยิงเราเมื่อกี้เดี๋ยวผมขอหาก่อนนะครับคุณผู้ชม อ๋อได้เอ้าอะไรวะ เย็ดเค เอาเลยเมื่อกี้ใครยิงเราฮะ ไอ้นี่ใช่ไหมไอ้นี่อ่ะเป็นไงตายไปดิตายไปดิตายไปดิรู้เหลืองรู้เหลืองใครอีกใครอีกไอ้นี่เหรอใครอีกครับใครอีกคุณเหรอ คุณเหรอคุณเหรออย่านะอย่านะไอ้สองรู้ไหมพี่เป็นใครฮะ ไอ้นี่เหรอเอาดิอย่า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 ดิ อย่าดิ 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 เอาดิเอาโอ้โหไอ้นี่ขี้โกง เฮ้ยแม็กทีได้ช็อตด้วยโอ้โหนี่กับพีบีมาเราไม่เคยยอมกันอยู่แล้วผมคุณผู้ชมต้องไปฆ่าใหม่ไอ้ที่มันฆ่าเราเมื่อกี้ฮะหาก่อน อยู่ไหนวะ คนไหนมันฆ่าเราไอ้นี่เหรอ อ๋ออยู่นู่น ตายไปดิตายไปดิ ตายไปดิไอ้นี่ใครวะเนี่ยโอเคเราไปแอบก่อนครับแอบก่อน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 แอบตรงนี้แอบตรงนี้โอเคได้อยู่ได้อยู่ ได้หมดแล้วสดชื่นนะฮะคืนนี้คืนนี้คืนมานี้เฮ้ยปึ๊บเอาไม่ได้อีกเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงมีคนมามีคนมาวันนี้จ้าอย่าละไนก้า อย่าละไนก้าอย่าละไนก้าอย่าเอ้ยผมไม่โดนไม่โดนไม่โดน ตายไปดีตายไปดีรู้เหลืองรู้เหลืองนะฮะ มาวันนี้อ่ะมานี่อ่ะเอาบ่เอาบ่ฮะ เอาบ่เอาบ่ เอาบ่อุ้ยเอาอย่าบึ้งบังทำไมวะฮะนะฮะ โหบังทำไมวะฮะพ่อเป็นบังวะเดี๋ยวนะพ่อเป็นบังไง เฮ้ย เฮ้ย พ่อเป็นบังไงเฮ้ยเฮ้ยพ่อเป็นบังครับฮะพ่อขายไก่เหรอ ต้องมายืนบังทำว่าก็แสงเลเซอร์เลยวะ ไม่ได้เรื่องนะฮะโอเค เดี๋ยว ยิงกูเหรอยิงใช่ไหมเอานี้ไปยิงอันนี้ไปกินอันนี้ไปกิน เอาก็จะใช้อันนี้ยิงเลย Smoke weed every day every day every day ตุ้มไม่โดนหรอวะได้ได้ได้ดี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 จะตายเอานะคุณผู้ชมเฮ้ยเอาดิเอาแลกกันก็ได้นะแลกกันก็ได้เราไม่เคยยอมใครอยู่แล้วคุณผู้ชมระดับเรานะคุณผู้ชมครับมาเลย come on man come on อยู่ไหนวะที่มันยิงเราไอ้นั่นใช่ไหมไอ้นั่นนะไอ้นั่นใช่ไหมได้มานี่ใครอีกใครจะเอาใครไอ้นี่เหรอบังอาจมากได้เปิดศึกมาตาสุดท้ายแล้วเว้ยเดี๋ยวจะเล่นกิจกรรมกันแล้วนะคุณผู้ชมก็สามารถมาเล่นฟาร์มคงฟาร์มของก็ได้ เดี๋ยวก่อน ไอ้นี่เอาวะเดี๋ยวเอ้ยเพิ่งมันมีคนจ้องจะเล่นเราอยู่ครับ เออเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาไอ้เชี่ยเรือแม่งโคตรกากคงต้องใช้ Star Wars แล้วล่ะคุณผู้ชม ได้เจอ Star Wars แล้วจะรู้เรื่องนะฮะขอหาก่อนนึงไอ้นี่ใช่ไหมไอ้นี่ใช่ไหม ไอ้นี่เอาตายไปครับผมโอเคฮะเอาโดนยิงโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกิจกรรมกันเลยครับผมไป ยังไม่หยุดอีกเหรอมันมี PVP ของไม่ตกตรงนี้ครับผมนะครับก็เป็น PVP นะฮะ อ๋อนี่ไง map Burning Hall ก็มีนี่ว่าอ๋อเพิ่งรู้โอเคแต่ว่าเรามาเล่นกิจกรรมกันเลยฮะ มาเรามารอดูกิจกรรมดีกว่าว่าเซิร์ฟเวอร์นี้นี่เขามีกิจกรรมอะไรบ้างนะฮะให้เราร่วมสนุกเนี่ยนะครับ เปิดยังเปิดยังเปิดยังจะเปิดหรือยังเราต้องถือ smoke weed every day ไปแล้วก็อาหารไว้เอาเลือดไปด้วยนะครับ smoke weed every day yeah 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 <laughs> เริ่มเลยนะเร็วจัดไปจัดไปโอเคครับผม มีนับไหมหรือว่าไม่มีต้องมีดิถ้าไม่มีนี่เสียเอ้าไม่มีเลยเหรอโอเคนะครับคุณผู้ชม ฮึบปึ๊บปึ๊บโดดไปนี่ปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บเอาติดติดติดดีดีติดติดดีดีติดติดดีติดติดติดดีดีติดติดดี ใครติดใจแมงมุมตรงนี้จะซวยมากคุณผู้ชมครับเนื่องจากว่ามันจะทำให้เราช้าลงครับผมเอ้ยอย่างน้อยก็ได้ที่สองวะอย่างน้อยก็ได้ที่สองวะคุณผู้ชมอุ้ยไอ้นั่นมันเหมือนโดดมันสูงอะ เหมือนโดดสูงมากคุณผู้ชมครับ ได้อยู่ไอ้นั่นเฮ้ยปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหยังนำหน้าไปแล้วขอ smoke weed smoke weed every day เอาติดติดเฮ้ยติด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 โอ้โหขี้โกงขี้โกงนะมันใช้ทำไมนะเขาใช้ทำไมเอาติดอีกโอ้โหไม่น่าเล่นยากจังวะเดี๋ยวไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วโอเคเฮ้ยดึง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 เอาไอ้เชี่ยเดี๋ยว เล่นยากมากตรงนี้ fuck you โอเคครับเราก็ไปต่อเลยฮะ คนนั้นน่าจะเซียนมากเลยเนี่ย น่าจะเซียนเอาเรื่องนะฮะคุณผู้ชม โดดมานี่โดดมานี่ โอเคมีแท่งนี้ธรรมดามากๆเลยครับ เอามันไม่สุดนู่นเลยมันติดใยแมงมุมอยู่คุณผู้ชม เฮ้ย เอาไม่น่าติดเบยนะครับโอเคก็ ขึ้นอย่างนี้ครับนะครับแล้วก็ เรามีเทคนิคครับผมก็คือโดดไอ้ไกลที่สุดไอ้ที่ทำได้มีไอ้นี่อยู่ข้างบนอีกเหรอไอ้บ้าโอเคแต่ว่าเรายังตามทันอยู่ครับ โอ้โหใช้เจ็ตอะเกรียนมาก เกรียนมากเลยใช้เจ็ตเนี่ย เกรียนมากเลยเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเรา จะขึ้นไงวะเอาขึ้นไงวะเนี่ยเดี๋ยวเจ็ตได้เหรอเจ็ตได้ก็จัดไป จัดไปวัยรุ่นจัดไปวัยรุ่น <laughs> โอเคนะครับก็ใช้เจ็ตได้โอเคปึ๊บปึ๊บโดดอย่างเดียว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  you know โอเคเฮ้ยฟึบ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 ไอ้เหี้ยไฟเออร์ไม่ลงไฟก็ลงไอ้นี่วะเดี๋ยวขอออกหน่อยเถอะออกไม่ได้ โอเคครับ เอาเดี๋ยวลงไฟอีกลงไฟอีกเอาติดติดเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย เดี๋ยวเนาะเดี๋ยว smoke weed ก่อนอันนี้ก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเดี๋ยว ติดฟงติดไฟแต่ว่าเราก็มาอันดับ2เลยนะคุณผู้ชม ไอ้นั่นมันถือนี่รอเลยเอา มาทางไหนวะเนี่ยอ๋อคือมันเป็นเหมือนเขาวงกตไปครับคุณผู้ชม โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วอุ้ยพยายามเดินอยู่ฮะตอนนี้พยายามเดินไปมั่วๆซั่วๆอยู่ครับ โอเคตรงนี้ตรงนี้ ไอ้นั่นไปแล้วเหรอทำไมไปไวจังวะ โอเคอ๋อเดินไปตอนนี้ครับ เดินไปตามมุมเรื่อยๆนะฮะโอเคอันนี้เป็นด่านล่องหนเว้ยด่านล่องหน โอเคอีกนิดเดียวก็ไม่ให้ออก นิดเดียวจริงๆโอเคออกได้แล้วนะครับก็อย่าไปอย่าไปวัยรุ่นนะครับโอ้ยนั่นไปนู่นแล้ว ตามไปบ้างดิตามไปบ้างดิโอเคนะครับ เดี๋ยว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 โอ้โหทางอย่างนี้เลยเหรอ อุ้ยยังเดินได้อยู่เดินได้อยู่เดินได้เดินได้เดินได้ ตัวเปิดได้ด้วยครับคุณผู้ชม เออเจอแล้วเจอแล้ว ได้ได้ได้เอ้ยนี่ไงนี่ไงเอาหรือว่าไปนู่นแล้ววะโอ้โหเด้อ จะบอกให้ไอ้เหยียบบนนี้เหรอเหยียบบนน้ำเหรอเอา creeper ว่าไง creeper เดี๋ยวอย่ายุ่ง โอเคครับผมเราต้องเหยียบนี้ไปฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บแม่งเจ็บอยู่ เจ็บอยู่เจ็บอยู่นะครับก็เดี๋ยวไปนู่นแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วเอาตกไม่น่าเบยไม่น่าเบยไม่น่าเบยเพิ่มเลือดก่อนฮะคุณผู้ชม ตอนนี้ผมก็สามารถนี่ได้ครับผมปึ๊บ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 มานี่ฮะปึ๊บปึ๊บมานี่ฮะอันนี้ต้องโดดแล้วเนี้ย เจ็บเจ็บดิเออเจ็บนะครับ รอรีเลือดรีเลือดรีเลือดปุ๊บโดดเออ รีเลือดรีเลือดรีเลือดโดด รีเลือดรีเลือดโดดนะครับโอ้โหเกือบไปแล้วครับเกือบไปแล้วนะฮะเฮ้ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มเลือดดิเพิ่มเลือดดิเออโอเคได้อยู่ได้อยู่หนึ่งสองปุ๊บได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยเฮ้ยจะถึงแล้วชนะชนะเปล่ายังเหรอยังไม่ชนะครับผมคุณผู้ชม เอาแล้วมันเจอด่านนี้อีกแล้วผมบอกไว้ก่อนเลยผมว่าถ้าเกิดเจอด่านที่แบบว่ามันใช้ดวงเยอะๆอะไรเงี้ยผมไม่ได้แน่ๆเฮ้ยเผื่อเป็นแบบว่า ทางลัดอะไรเงี้ยต้องระวังดีๆผมเผื่อเราจะเจอหลุมเจออะไรนะฮะ เจอหลุมเจอบ่ออะไรอย่างงี้ ทำไมคนมันตามเรามาไวจังวะคุณผู้ชม ตามมาโคตรไวเลยฮะ โคตรไว โอเคเดี๋ยวแม่งวิ่งกันใหญ่เลยเว้ยวิ่งกันใหญ่เลยเว้ยรอดูดิเอ้ยได้แล้วเว้ยได้แล้วโอ้โหนำมันไปนู่นเลยครับคุณผู้ชมก็สามารถใช้ jetpack ได้เหรอไม่รู้อะแต่ว่าใช้ไปแล้วด้วยนะครับ ไอ้นี่แม่งนำเราไปแล้วนะฮะ โอ้โหนั่นไงแม่งนำไปนู่นแล้วนะครับ เฮ้ยโดด ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวมันติดใจแมงมุมไว้เมื่อกี้เอ้ยปึ๊บมานี่ฮะ ติดอีกเปล่าไม่ติดแล้วเหรอโอ้โหนึกว่าจะติดใจแมงมุมอะไรงี้ ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปด้วยดีไปด้วยดีไปด้วยดี reload ก่อนนะครับคุณผู้ชม เอาละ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 โอเคถึง map นี้เลยครับ map นี้เป็น map ที่ต้องใช้ความสามารถส่วนตัวสูงนิดนึงเงี้ย ไม่เห็นมีอะไรเลย ก็ไม่มีอะไรนี่ครับ มันมีอะไรปะ วิ่งมาก็ไม่มีอะไรนะ โอเคอ่ะแล้วทำไมมันแยกเป็นสองทางวะเนี่ยฮะอุ๊ยมีคนวิ่งตามเรามามีอาเบะวิ่งตามเรามาอยู่อาเบะ ปิดประตูเสร็จแล้วอาเบะด้วยนะฮะแล้วก็วิ่งมานี่ครับอ๋อเมื่อกี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ โอเคเป็นแบบที่มันเล่นมันพอสมควรเลยฮะ ถึงจุดหมายปลายทางแล้วโอ้โหมันชนะแล้วว่ะ โอ้โหที่หนึ่งนี้ ที่สอง <laughs> ที่หนึ่ง กูเข้าหนึ่งเลย เข้าเพิ่งครั้งที่หนึ่งแล้วเว้ยโอ้โห <laughs> ยังเกรียนโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นี่เราไม่มีอะไรแล้วผมไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีสวัสดีครับผมโอเคเจอกันฮะ ดูนี่ดิ Rivth28 ที่1เมเซอร์เพนที่2 <laughs> ซีนอนที่3โอ้โหโคตรเกรียนนะครับโอเคก็ไปกันก่อนแล้วกันเนาะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผมโอเคนะฮะไปแล้ว เจอกันฮะโอ้มีเสียงนี้ด้วย